สวัสดีครับ นี่มะม่วง เขียวเสวย ริมคลอง ชิวๆ ยกยอด้วย เฟี้ยวเลย ยกยอ นั่งชิวๆ ลมเย็นสบาย ถึงคนอื่นจะร้อนแต่เราไม่ค่อยไม่ร้อนเท่าไหร่ สุกแล้ว ที่สุกแล้วเนี่ย ออกหวานแล้ว เยี่ยม เลย ยอไปด้วย สองตัวไซส์ปลาเค็ม สวยเลย <sighs> พอกินเลย เนี่ย ซื้อที่มันติดคลอง ติดคลองติดถนน ติดคลองนี่คือหาปลากิน ตัวพอดีเลย ตัวกำลังกินเลยอ่ะ รอบนี้ รอบเดียวอยู่เลย คุ้มเลยเนี่ย ไม่ต่ำกว่าแปดตัว ดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย เต็ม นี่นะชีวิตประมงฮะ ประมงไทย ไซส์ปลาเค็มเลย ไป ลุยต่อ